สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราก็จะมาลงหอคอยระดับ hard กันต่อเนาะในชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด หอคอยอันเอ่ออันที่หนึ่งเนี่ยของ hard เนาะเราไม่แน่ใจชื่อ แต่เราไปลงกันเลย ก็ในชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าระวังติดอ่อนแรง แล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารให้ ห้า เท่า ถ้าเป็นสังกัดเอสปาดาก็เอาไปอีก ห้า เท่า อ่ะเรามาดูกันว่าเขาเอ่อบอกว่าเป็นสังหารยมทูตกับสังกัดเอสปาดาเนาะ ยมทูตสังกัดเอสปาดามีใครบ้าง หน้าตาก็ประมาณนี้ มีน้อยเหลือเกิน ถ้าไม่มีจริงๆก็เอาเอสปาดาออกก็ได้เนาะ แต่ว่ามันอาจจะต้องหาตัวที่แรงพอที่จะลงก็ได้นะ สมมติ ไม่เอาไม่มีเอสปาดา และเราเอาเป็นชนะสีละกันจะได้แรงขึ้น สำหรับบอสเนาะ ชนะบอสตัวเดียว ก็ อย่างเช่นตัวที่แรงๆก็อิจิโกะ ที่เป็น ร่างผู้ใหญ่เนาะ ดูไม่ค่อยมีเหมือนกัน อ๋อ อิจิโกะ อันนี้มันติดเป็นลิงก์อยู่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดออกก่อน ขอถอด <coughs> ออกแป๊บนึง โอเค ถ้าเนี่ย เราก็ใช้อิจิโกะเจ็ดปีไปเลยก็ได้เนาะ ถ้าเกิดแบบ ไม่มีตัวอะไรเลยที่แบบพอจะมาลงไหวเนี่ย เราก็ใช้อิจิโกะไปเลย ก็จะง่ายดีเนาะ เพราะว่าต่อให้ไม่มีเรื่องของสังกัดเอสปาดาเนี่ย อิจิโกะตัวนี้มันแรงพอเนาะ น่าไม่ น่าจะเรียกว่าเอาอยู่ แต่ถ้าเอาแบบ อ่า ให้ตรง ตรงตามโบนัสเขาเนี่ย มันก็ อาจจะใช้เป็นกิมจอตัวนี้เนาะ หรือไม่ก็ คิออล่าหรือวาลากันเนาะ แต่ว่าอาจจะต้องอัพคัมภีร์ เอ้ย คัมภีร์กับน้ำหอมสักหน่อยเนาะ ไม่งั้นอาจจะสู้ไม่ได้ กิมจอตัวนี้เราก็ไม่ได้อัพอะไรเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นอิจิโกะร่างเจ็ดปีเนี่ยแหละ ง่ายดี เพราะเราก็อัพเขามาแรงพอสมควรอยู่แล้ว ของเราก็ใส่เหมือนเดิมแล้วก็เป็นเน้นท่าไม้ตาย ลูกบอลกะโหลก แล้วก็ ถ้วยชงชา ถ้วยบดชา ไม่มีก็เหมือนที่บอกนะ ก็ตาลองหัวหน้าหน่วย หมวกก็ได้ หรืออันอื่นเนาะ โอเค ลิงก์ก็เราทำ น้ำหอมเขายี่สิบยี่สิบเนาะ เราก็เลือกใส่ลิงก์ให้มันตรงสีก็ ใส่ก็เป็นพวกเนี่ย นิวเลียน เท็กซัส ซันเงสึบ้างนี้เนาะ จะได้บวก damage ได้อีก ก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีก โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ตัวเขามันแรง มาก มากอยู่แล้ว เพราะบางทีถ้าใช้ตัวที่เบาไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ไม่ทันเวลาก็ได้ โอเคเนี่ยแบบเดียวจบ wave แรกไปต่อได้เลย ตัวนี้มันแรงมากอยู่แล้วเนาะแล้วเรายิ่งอัพคัมภีร์อัพอะไรน้ำหอมเข้ามาอีกเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ท่าสองเขามันก็ดีด้วยเนาะ เล่นง่ายแต่ท่าแรกก็ อาจจะต้องเล็งดีๆนิดนึงไม่ค่อยโดนแต่ก็ไม่มีปัญหา เพราะท่าสองมัน support เขาได้ดีมาก แล้วก็ตาย นั่นกดท่าไม้ตายไป
どんな力だっていい。全部使って俺が守る。
โอเคเรียบร้อยเนาะท่าไม้ตายเขาแรงเนาะเพราะรู้สึกเขาจะมีเพิ่ม hit skill เอ้ยเพิ่ม hit ท่าไม้ตายอยู่เนาะ
こんなもん
พอเพิ่มฮิตเนี่ยมันก็เหมือนโดนไปสองเท่าเนาะ ก็จะแรงพอ ก็จะง่ายๆอย่างนี้เลยถ้าใช้อิจิโกะเจ็ดปีที่เราอัพแบบ เต็มมาเนาะแต่ถ้าไม่อัพถามว่าไหวไหมไหวนะแต่อาจจะใช้เวลามากกว่านี้สักหน่อย โอเคเราไปต่อกันที่ชั้นที่ยี่สิบสองเลย ชั้นที่ยี่สิบสองเนี่ยเขาบอกว่าคุณสมบัติผู้สังหารห้าเท่าแล้วก็ถ้าเป็นสังกัดอารันคาเอาไปอีกสองเท่า โดยเป็นเอ่อ สังหารไร้สังกัด ไร้สังกัดสังกัดอารันคา มีใครบ้าง ก็จะมีนอยโทล่ามีลูปีมีอะไรพวกนี้เนาะถ้าตรงสีด้วยเนี่ยเอาชนะสีด้วยก็คืออุคิโอล่าร่างนี้เลยที่เป็นร่างเอ่อครบรอบสามปีเนาะ ก็ ใช้อุคิโอล่าได้เนาะเพราะว่าตัวเนี้ยเขามีเรื่องของ buff กับ barrier อยู่ซึ่ง ตัวเขาเนี่ยมันก็จะเล่นกับบอร์ดได้ง่ายเพราะเขามีเรื่องของ barrier เนาะโอเคเราก็ใส่เหมือนเดิมของก็ อันนี้เป็นสไตล์เราเนาะเราก็ชอบใส่ของประมาณนี้อยู่แล้ว ถ้าไม่มีก็อีอ่าเนี่ยใส่เก้าอี้เอสปาดาแต่ถ้ามีถ้วยอ่าชง เขาเรียกถ้วยชาคลาสสิกเราก็ใส่ถ้วยชาคลาสสิกไป ส่วนลิงก์เนี่ยอ่าตัวเขาเนี่ยถ้าเรามี barrier เนี่ยไม่น่าตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลิงก์ที่เราจะใส่เราอาจจะใส่เป็นแชทไปเลยก็ได้จะได้แรง ก็ถ้า ใส่เป็นลิงก์แชทไปเลยมันก็แรงอยู่แล้ว ใส่ไปเลย ถ้าไม่มีก็ ใส่เป็นพวกรถกูดาวใส่ตายเกิดอะไรก็ได้นะเผื่อ โอเค ก็ เจอกับดาร์ครุเคียเนาะ เราก็ใส่ แล้วก็กด buff กับไปหนึ่งที ถ้าเรามี barrier อยู่เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็เนี่ยพอเขาใส่ไปแล้วเราก็หลบ เนี่ยเราจะโดนแค่สองหนึ่งหรือสอง damage นะ เราก็จะไม่ตาย แต่เราก็ต้องคอยรอท่าโหลดนานหน่อยเนาะเพราะว่า ท่าสองก็มันเป็นท่า buff กับไฮโลเนี่ยมัน มันจะรี skill นานกว่าท่าปกติ
これが力だ。
ก็ตีเข้าไป
見せて
เราก็ใส่โล่เป็น
ぬるいな。
นะพอเราเราก็หลบเข้าสองเหมือนเดิม อ่ะแต่อันนี้เริ่มไม่ดีแล้ว
ぬるいな。
เราเสียลิงแชทไปเนาะมันก็จะเบาลงไม่มากเหมือนกัน แต่ ก็ยังได้อยู่นะเฮ้ย ถ้าตีกว่า
これが力だ。
โอเค
ぬるいな。
ไป ศาสตร์ skill ไป
見せてやる。
น่าจะรอดอยู่ ก็ต้องระวังเรื่องถ้าเราใส่แชทหรือใส่พวกที่เวลาลิงเลือดเต็มเนาะเราก็ต้องระวังเรื่อง โดนตีเนี่ย เพราะถ้าเราโดนตีเนี่ยเลือดเอ่อหายไปแค่หนึ่งเนี่ย
これが力だ。
เขาก็เสียลิงไปเลย
ぬるいな。
โอเคเดี๋ยวเราใส่ท่าไม่ตายเลย
見届けるがいい。すべてを無に返すこの力を。
พอเราก็ใกล้ตายแล้ว
トルメンタデ・
โดนหลายรอบ โดนหลายรอบเลย
ムルシエラゴ。
จะแรงพอหรือแบบ โอเคแรงพอเนาะ เนี่ยเราก็ พยายามทำให้เลือดบอสเนี่ยเหลือเกือบครึ่งหนึ่งเราก็สาดท่าไม้ตายดูเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปสาดตั้งแต่ถ้าเรามาถึงเข้าเวฟมาปุ๊บแล้วเรากดท่าไม้ตายเลยเนี่ยโอกาสที่มันจะแรงพอให้บอสตายเนี่ยมัน มันต้องเป็นตัวที่แบบมีบวก hit skill อะไรเงี้ยไอ้บวกฮิตท่าไม้ตายเนาะมันถึงจะแรงพอที่จะแบบทีเดียวตายเลยอะไรเงี้ย อ่ะเราไปต่อกันที่ชั้นที่ยี่สิบสามเขาบอกว่าระวังติดช็อตแล้วก็ถ้าเป็นสังกัดสีน้ำเงินหรือหรือธาตุความเร็วเนี่ยก็บวกเพิ่ม damage สองเท่า เป็นไร้สังกัดก็เอาเพิ่มไปอีกสองเท่า ก็สีน้ำเงิน ไร้สังกัดสังสังกัด หน้าตาก็ประมาณประมาณนี้เนาะ ถ้าเราเอาตรงเอ่อสังหารมาด้วยเนี่ยเขาจะต้องสังหารยมทูตซึ่ง ก็จะเหลือเนี่ย ตัวที่เรามีก็จะมีดาร์กลูเคียกับกันลิงเนาะเราเลือกเป็นลูเคียแล้วกันไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันช่วงนี้ ก็มีคัมภีร์เขาให้ห้าเราอัพเขาเป็นห้าเนาะ ลิงก์ กับ accessory ก็เหมือนเดิมเนาะ ถ้ามีบอลมาลีก็ใส่บอลมาลีไปถ้าไม่มีก็ เอ่ออันที่เหมือนเป็นเขาเรียกที่นวด เนี่ยที่นวดอันนี้ หรือไม่ก็หมวก โอเคลิงก์ อันนี้เรามีอัพเอ่อคัมภีร์เอ้ยไม่ใช่น้ำหอมน้ำหอม เราเอาน้ำหอมมาเขาเนาะเราก็จะใส่ให้ตรงสีก็ ที่จะใส่ก็จะเป็นใส่งินที่เป็นอายาคาชิ แล้วก็ ใส่เป็นฮิซึกายะที่เป็นเดอะมูวี่ละกัน โอเค ไปลุยกันแล้วก็ใส่แชทเนาะ ก็ตัวนี้อัพมาประมาณหนึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้าทางการตีของเขาเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะดาร์คลูเคียตัวเนี้ยมันเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้ว มีมุดดินด้วยเหรอ ถ้ามีมุดดินเนี่ยเราใส่พวกบอลมุดดินด้วยก็ได้เนาะเผื่อรำคาญ อันนี้ไม่ได้สังเกตว่ามีตัวเอ่อมอนมุดดินได้ก็เลยไม่ได้ใส่มา แต่ตัวเขาเนี่ยถ้าตีมันก็ไม่ได้ ดีมากหรืออะไรขนาดนั้นธรรมดาเนาะ เพราะท่าหนึ่งเขาก็มันเหมือนปล่อยไปด้านหน้าท่าสองมันก็รวบมอนเอาไว้อะไรเงี้ย ท่าสามก็เต็มจอ ก็เป็น skill โดยปกตินะไม่มีอะไรมาก โอเค เราก็ปล่อยท่าไม้ตายดู น่าจะแรงพออยู่ โอเคแรงเนาะเพราะก็อย่างที่บอกเรามีอัพคัมภีร์อัพเอ่อน้ำหอม มาด้วย ก็ถ้ามีตัวเนี่ยมันก็ไม่ยากอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเนี่ยปัญหา เพราะว่าเราอาจจะต้องไปแบบอัพแต่ละตัวให้มันแรงมากมันถึงจะแบบ สู้ไหวเนาะ อันนี้เขาบอกว่าระวังผนึกท่า skill เนาะแล้ว แล้วก็ มันก็จะมีให้เราต้องไปทำลายเนาะเราถึงจะใช้ skill ได้เนี่ยเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารให้แปดเท่าถ้าเป็นสังกัดยมทูตก็เพิ่มไปอีกสามเท่าแต่ต้องระวังอันนี้เนาะถ้าเป็นหัวหน้าหน่วยเนี่ยเขาจะโดนหัน damage เหลือหนึ่งในห้าเพราะฉะนั้นเราจะไม่เลือกหัวหน้าหน่วยลงไปแน่นอน โดยสังหารมันเป็นสังหารอลันคาเนาะ สังหารอลันคา สังกัดยมทูตโอเค ก็มีเยอะแยะเลยเนาะแต่ต้องระวังอย่างที่บอกเนาะพวกหัวหน้าหน่วยหันลงไม่ได้อย่างเช่น เปียคุยะ <coughs> เข็มปัจจิ แล้วก็ใครอีก ฮิซึกายะอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิด เราเอาตรงสีด้วยก็เป็นสีม่วงเนาะจะได้สังหารบอสเอ่อ ชนะทางบอสก็จะมี ฮิซากิ โยรุอิจิอะไรเงี้ย เราจะเลือกเป็น ฮิซากิแล้วกันไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันช่วงหลังๆพอมี เอ่อโยรุอิจิร่างที่เป็นนิยายก็ฮิซากิก็ค่อนข้างได้ใช้น้อยลงเนาะ เราก็ใส่ไปเลยก็เหมือนเดิมนะของใส่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ก็มีถ้วยชงชาถ้าไม่มีก็อย่างที่บอกเนาะ ใส่เป็นตารองหัวหน้าหน่วยใส่เป็นหมวกใส่เป็นอะไรก็ได้ ลิงก์ก็เน้นเป็นพวกลด cooldown ไป ตายเกิดไม่ต้องเนาะ ฮิซากิตัวนี้เขา จริงๆท่าไม้ตายเขาแรงมากด้วยแทบจะแรงที่ เรียกได้ว่าถ้าเกิดทำเขาห้าทับห้าเนี่ยก็แรงมากมาก เพราะว่าเขามีเรื่องเอ่อลดค่าป้องกันอยู่ในท่าไม้ตายเนาะ แล้วก็ตัวนี้เราก็ทำคัมภีร์ทำอะไรมา ทีนี้ปัญหาคือ เราต้องเขาไปใส่ skill เนาะเราต้องตีไอ้นี่ให้อ่ามันหยุดทำงานก่อนแต่ เล็งไปไหนเนี่ย
しょうが
โอเคเราใช้ skill ได้แล้ว
諦めな。
คือถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช่สาย skill เนี่ยมันก็จะดีกว่าเนาะเพราะว่า อย่างที่เห็นเนี่ย พอเป็นสาย skill ปุ๊บเราต้องมานั่งตี ไอ้แท่นนั้นให้มันหยุดทำงานก่อนเนี่ยเราถึงจะใช้ได้อยู่ไหนวะ หาก่อน ไปตี ไปตีอะไร ตีนี่ตีนี่เออ โอ๊ยโอ๊ย
しょうがない。
หรือถ้าใช้เป็นตัวสายตีปกติได้ก็จะดีกว่า เพราะว่าโอ๊ย จะตายแล้ว เพราะว่าตัวเขามันเป็นสาย skill เนี่ยมันต้องมานั่งทำลายของเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราปล่อยท่าไม้ตายเลย
挽回。
ดูว่าจะแรงไหม
不死の工場。
น่าจะแรงอยู่นะเรามีการอัพ
捧げるぞ。
เอ่อน้ำหอมด้วย
俺の血と
คัมภีร์ก็
命をな。
อัพมาอยู่ เนี่ยแรงพอนะ ท่าไม้ตายเขาแรงมากเนาะฮิซากิตัวนี้
やっぱり弱い。
ก็ถ้าไม่มีก็อย่างนี้เปิดไปเนาะมีพวกโยโรอิจิมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลาย มีหลายตัวให้เลือกเนาะเราก็เลือกดูว่าตัวไหนที่เรามีการอัพมาบ้างแล้วหรืออะไรเงี้ยมันก็ได้เนาะ โอเคเรามาจนถึงชั้นสุดท้ายแล้วเนาะชั้นที่ยี่สิบห้า ก็ชั้นที่ยี่สิบห้าเขาบอกว่าการโจมตีสีฟ้าไร้ผลก็คือเราต้องใช้ตัวตีใกล้เท่านั้นแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นสังกัดสีฟ้าหรือธาตุความเร็วเนี่ยก็บวกเพิ่ม damage อีกสองเท่าแล้วก็สังกัดมนุษย์เอาไปอีกสองเท่า ก็ สีฟ้าสังกัด มนุษย์ ก็จะมีประมาณนี้เนาะหน้าตา ดูไม่ค่อยเยอะแฮะ สังหาร ต้องสังหารใครเนี่ย เออเขามีบอสสามตัวเนาะซึ่งบอสสามตัวเขาสังกัดไม่ค่อยเหมือนกันด้วย โดยมันจะมีเป็นยมทูตเป็นหัวหน้าหน่วยแล้วก็หัวหน้าหน่วยกับพะโลซึ่งเขามีเหมือนกันก็คือหัวหน้าหน่วย แต่ถ้าเราจะเอาสังหารหัวหน้าหน่วยเนี่ยจะมีหรือเปล่า อ่าจะมีแชทตัวนี้เนาะแชทตัวนี้เนี่ยก็ ปัจจุบันก็ยังใช้ใน พี วี พี อยู่เนาะหลายคนก็ยังใช้ถ้าเขามีห้าทับห้าหรืออะไรเงี้ยเขาใช้เนาะ ถามว่าถ้าเราไม่มีแชทตัวนี้เราเอาตัวอื่นได้ไหมเราก็ตัดเรื่องพวกสังกัดมนุษย์ออกไปก็ได้เนาะเพราะว่าสังกัดมนุษย์มันมีน้อย แต่ถึงตัดเรื่องสังกัดมนุษย์ออกไปมันก็ยังดูไม่ค่อยมี ตัวอะไรที่น่าสนใจเนาะถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะเอาตัวสีฟ้าตัวไหนสักตัวหนึ่งที่แรงมากๆอะไรเงี้ยลงไปก็ได้โนเอลอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เนาะ หรือไม่ก็เอ่อ ถ้าสังกัดมนุษย์เนี่ยไม่น่ามีเท่าไหร่ลองดูสิ อ่ะอิชิดะอะไรเงี้ย อาจจะพอลงไหวนะถ้าเราอัพคำพงคัมภีร์เข้ามาแต่ถ้าไม่ ถ้าเอาตรงตรงตรงสายที่สุดก็จะมีแชทตัวนี้นะเราเราก็ถ้ามีเราก็ใช้แชทไปง่ายสุดเพราะว่ามันตรง อันนี้แชทเราก็มีการอัพอยู่เนาะเพราะว่าเราก็เคยเอาเขาไปลงในการ พี วี พี มาอยู่ แชทเนี่ยก็ใน พี วี พี ก็ยังเก่งเนาะถ้าเกิดเขามี ห้าทับห้าหรืออะไรเงี้ยเขาก็ยังถือว่ายืนอยู่ใน พี วี พี ได้ไม่ยาก เขาก็ยังสามารถสู้กับตัวตัวละครพวก meta พี วี พี หลายๆตัวได้อยู่ ลิงก์ก็ เน้นเป็นเอ่อ ตีปกติเพิ่ม damage เนาะ อย่างเช่น คิทาเกะอะไรเงี้ย หรือเราจะเป็นยี่สิบห้าเราก็ใส่พวกตัวละครเนี่ยเพิ่ม damage ยี่สิบห้าก็จะได้ตีแรงขึ้น ใส่ประมาณนี้ก็ของก็อย่างที่บอกนะกระต่าย ต่ายทองกระต่ายสีปกติแล้วก็เหยื่อล่อฮอนโลถ้าไม่มีก็ดาบไม้เอ้ไม่ใช่ดาบไม้ของมนุษย์เป็นอะไรนะสนับมืออะไรเงี้ย ลองไป ก็ตัวนี้ก็อัพมาสิบห้าสิบห้านะก็อย่างที่บอกเคยเอาไปลง พี วี พี มันก็เลยอัพมาค่อนข้างแรงอยู่ ก็คิดว่าตีบอสไม่กี่ทีก็น่าจะตายได้อยู่เนาะพอคัมภีร์ก็เมื่อกี้อย่างที่เห็นเนาะมีสามช่องอัพเต็มหมดเลย แล้วก็แชทเขามี buff เนาะแล้วก็ buff ทีนึงแล้วเราก็ต่อย เนี่ยต่อยเลยไม่ให้เขาได้ทันใช้ท่าไม้ตายเนาะ นี่ไงเราก็ต่อยไป ต่อยไป ต่อยไป ถ้าเราอัพมาเนี่ยเลือดเขาเยอะพอเนาะแล้วเขาก็ถึกพอที่จะ ไม่โดนบอส เราก็จริงๆเราก็สาดท่าไม้ตายไปก็ได้นะเพราะว่าท่าไม้ตายของแชทเนี่ยทำให้ติดช็อตร้อยเปอร์เซ็นต์ พอบอสติดช็อตปุ๊บเราก็เข้าไปต่อยเลย เนี่ยติดปุ๊บเนี่ยต่อยต่อยจบเรียบร้อย ง่ายๆ
命は置いていく。
ก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ สำหรับแชทนะ ถ้าไม่มีแชทก็อย่างที่บอกเนาะหาตัวสีฟ้าแรงๆหรือว่าตัวที่เป็นสังหาร เอ่อ หัวหน้าหน่วยแรงๆก็มาใช้ก็ได้เนาะ โอเคก็อ่ะแถมหน่อยละกันเปิดตัวให้ดู ตัวที่ได้มาจากหอคอยเนาะ ก็คือตัวนี้เลย กดรับก่อน อ่ะเดี๋ยวแถมให้ดูเปิดให้ดูเนาะ ตัวอยู่ไหนวะ อันนี้ ไหนดูซิ ว่าจะได้ใคร ก็ถ้าได้ไม่มีก็ดีเนาะเอาไปทำเพชร แต่ถ้าซ้ำก็ขอซ้ำให้มันแบบเป็นตัวที่ได้ใช้หน่อย ใครเอ่ย
死神よ。
なめんじゃねえぜ。
โอ้ มีแล้วเนาะ เลนจิตัวนี้ เลนจิตัวนี้เอาไว้ใช้กับ เอ่อ ไอ้นั่นเนาะ เขาเรียกอะไร บันทึกสงคราม ก็เป็นตัวโบนัสบันทึกสงครามเนาะ ก็สำหรับมือใหม่หรืออะไรเงี้ยก็ดีเนาะ โอเค เรามีแล้วก็ไปทำ เอ่อ เปิดช่องเพิ่มไม่มีอะไร ก็วันนี้ก็เท่านี้เลยละกันเนาะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย